ตรงนี้ผมผมดำเนินการอยู่สองแปลงนะครับโซนบ้านปลูกเนี่ยทางหกสิบไร่มี
เกษตรกรร่วมกี่ราย
หกสิบสามรายครับหกสิบสามรายกับจำนวนเกษตรกรร้อยสิบสี่ราย โดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณเจ็ดเจ็ดไร่ต่อรายครับ
อืม อืม
กิจกรรมที่เราเอาลงก็เป็นลักษณะหนึ่งครับ ลักษณะสองสามทางลำเลียง
แล้วพอพึงพอใจที่พัฒนาที่ดินเข้ามาช่วยเรื่องโซนนิ่งเรื่องนี้เป็นยังไงมั่ง
ดีตรงที่ว่าเราไม่ได้ไปทำเรื่องไว้ก่อน เราทีนี้มาก็ยื่นยื่นเอกสารในตำบลก็มา นี่เอาเลยมันก็ดี
ไวไว
ไวไวมากครับ ตัวยู
อืม
อยู่บ่อตัวยูเยอะตอนนี้มันจะ
อันนี้เขาเรียกคลองประเภทไอ้ยังประเภทสองเนาะ
มีกุ้งฝอยลงแล้วครับเนี่ยเหลือหอยขมจะไปเอาหอยขมมาลงอีก
ถ้าเรามาทำดีๆนะพอรุถ้าเราทำกันได้อย่างเงี้ย ถ้าเราเอาบ่อจิ๋วเรามาแทน ถ้าสมมติว่าคลองนี้ไม่มี อันนี้เป็นทำคันแดนไว้ด้วยใช่ไหมคันแดนเนี่ยให้ทำให้ชาวบ้านไว้ แล้วถ้าเอาบ่อจิ๋วมาลงเป็นอีกรูปแบบหนึ่งลงพร้อมกันเลยอ่ะผมว่ามันจะสมบูรณ์แบบมากกว่านี้นะอันนี้แปลงนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบ เป็นต้นแบบได้อย่างเงี้ย หลังจากเราทำไปแล้วชอบไหมชาวบ้านอ่ะ
มีคนมาถามในหมู่บ้านเขาก็มาถามว่าทำยังไงถึงได้บ่อแบบนี้แบบนี้เพราะผมอยู่ในกลุ่มยังสมาร์ท
อืม อืม
โครงการนี้มาปุ๊บเขาก็ส่งเข้ากลุ่ม
ถ้าเราเห็นต้นแบบนะชาวบ้านอยากก็อยากให้ประชาสัมพันธ์ให้ให้ให้กรมด้วย ปีหน้าเนี่ยหรือปีอะไรถ้าเขาอยากกลับมาทำแบบเนี้ย เราก็เราทำเป็นรายบุคคลนะครับ ปรับรูปแปลงนาเนี่ยเราเป็นทำรายบุคคลเรื่องโซนนิ่งปรับเปลี่ยนพื้นที่นาให้เหมาะสมมาทำนาเนี่ยที่ว่าท่านต้องออกแบบร่วมกับสถานี แต่เราก็มีว่าไม่เกินสิบไร่ก็อยากให้ดูช่วยกันฝากฝากด้วยเรื่องทฤษฎีใหม่ งานโซนนิ่งเป็นยังไงมั่งขุดประเภทสอง
ฝั่งนู้นนะครับที่ส่วนนี้
มีนากี่ไร่ครับพี่
รวมทั้งหมดนี่สิบเก้าไร่ครับ พอดีผมทำปุ๋ยขี้หมูอัดเม็ดด้วยครับ ทีนี้ผมว่าจะมาทำลานตากที่นี่ทำทำโรงเก็บที่นี่ครับ ก็ไม่ได้ขายไกลเลยครับก็ขายพี่ๆน้องๆกันแถวๆนี้นะครับแถวๆบ้านเรานี่ครับมันเป็นขี้หมูล้วนๆเลยครับขี้หมูที่ผมตักขึ้นมาจากบ่อบำบัดอยู่หลังฟาร์มนะครับ
อืม อืม นอกจากทำไรนาสวนผสมเนาะลงปุ๋ยด้วย
ทำไปเล็กๆไปก่อน
ครับ ชาวบ้านไปใช้ดีไหม
ส่วนมากก็จะลองพื้นนะครับ ก่อนแล้วค่อยหว่านอย่างมันสับปะหลังนี่ก็ก็ลองพื้นก่อนแล้วก็ค่อยไถ
ปีหน้าจะขยายไปไหน
ปีหน้าโซนนิ่งผมว่าเปิดที่ใหม่สี่แปลง
ทำไมไม่เอาที่เก่าทำไมคุณไม่ขยายไปใกล้ๆเคียง
เพราะว่าไง
เวลามันทำงานมันจะทำงานง่าย เพราะมันมีต้นแบบอยู่แล้ว ถ้าเราทำงานที่เดิมเนี่ยใกล้ๆเคียงขยายไปที่เดิม ชาวบ้านที่เขาไม่เอาเขามาเห็นน่ะเขาอยากได้ เวลาเขามาดูงานมันจะเห็นผืนใหญ่เลยว่ากี่พันไร่กี่ไร่ เราปรับเปลี่ยนไปเลยอย่างเงี้ย แล้วถ้าผลผลิตของเขารวมกันได้ เรามารวมกลุ่มกัน
เสียงพี่อ้วนมีคนเข้าสนใจอีกไหม
ตาม มีครับถ้าของฟรีมีครับ
มี โอ้
ก็ของฟรีอยู่แล้ว
ดีกับเจ้าเลยแล้วเนาะ
ที่ผมพึงพอใจเนี่ยโซนนิ่งอะถ้าคะแนนเต็มสิบจะให้เท่าไหร่แหมหน้าบานเจอนั่นสิบจะให้เท่าไหร่
ให้เกินสิบนะครับ
เนี่ย ถ้าชาวบ้านอยากได้อะผมอยากให้ขยายบริเวณที่อยู่บ้านติดกัน ผมคิดว่าถ้าเราไม้เขาทำเลี้ยงวัวเลี้ยงควายปลูกหญ้าไว้ในเนี้ย ถ้าโซนนิ่งนะเรามามาขุดบ่อให้เขา
ผมมาเล็งเห็นพอเอาทฤษฎีใหม่เข้ามามันก็ลงตัวเลย
อืมใช่ แล้วหลังจากมาทำนี้ก็ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าอันดับแรกเลี้ยงสัตว์มันก็คือลดต้นทุนปุ๋ยนะคะ
อืม
แล้วก็ไม่ใช้สารเคมีก็ทางพัฒนาที่ดินก็จะมีสอนทำปุ๋ยหมัก
โซนนิ่งเพื่อนก็มาทำให้อยู่ใช่ไหมมีแรงงานเท่าไหร่ครับอยู่เนี้ย
สองคนค่ะ
อืมทำแล้วมีความพึงพอใจขนาดไหน
มีความสุขค่ะ แต่ก่อนหนูทำงานเป็นลูกจ้างรายได้มันเยอะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็เยอะ
อืม
แต่ตอนนี้ก็คือใส่ชุดชาวนานี่แหละค่ะ มีความสุขที่สุด
อันนี้ก็พึงพอใจเนาะ อันนี้เลี้ยงปลา
ค่ะ ปลานิลค่ะ
มาเห็นแล้วก็สบายใจ ไม้กำลังใจด้วย พวกเราก็เหนื่อยเหนื่อยกัน เวลาทำงานอะพ่อไม่อยากให้ทำบ่อดักตะกอนอยากเอาบ่อจิ๋วมาลง เพราะว่าเงินในส่วนที่เราจะมาให้ชาวบ้านมาปรับนาให้เขาอ่ะมันจะได้เยอะมากกว่า
อืม
เราทำสองให้เขาหรือปรับรูปแปลงนาศาสตร์ที่หนึ่งที่ชาวบ้านต้องใช้ทุนอ่ะ เยอะๆช่วยเหลือชาวบ้าน
ครับ
บุญกุศลแรง
ครับ
ทำฟรีด้วย
ยังไม่ค่อยถูกหวยเลยพอ
อืม
เพิ่นถามผมบอกว่าขุดบ่อนี่จากบาทผมว่าบ่ได้เสียจากบาทนี่เป็นโครงการของเกษตรทฤษฎีใหม่เพิ่นเอามาให้สนอง
อืม
ก็เลยเว่าให้เพิ่นฟังแนะนำเพิ่นไปเพิ่นก็คันมีมาอีกเพิ่นก็อยากได้ละบ้างเนี่ยก็สิไปหาต้นไม้ต้นหยางมาปลูกน้ำคูน้ำหยางไว้นี่แหละครับหมูกินได้
ครับอืม อืมเลี้ยงปูเลี้ยงปลาไปเนาะ
เลี้ยงครับผม
ปล่อยน้ำจากไส
จากโซลาร์เซลล์ฟูนอยู่มุมผุนครับผม
เอามาพักไว้นี่ก่อน
ครับวันนี้แล้วปล่อยลงบ่อนี่ต่อครับผม
ทั้งหมดที่หลักๆกับสามตัวนี้เบิ้ลบ่อครับเป็นยิงน้าครับนี่ผมร้องเลี้ยงปลาในน้าเขา ผมทำร่องไว้แต่ผมผมยังหาที่ลงไม่ได้ครับ
หาอ้อยแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ปลูกให้คนมารับซื้อพวกเนี้ยเขามาเข้ามาซื้อประจำเลยนะเขาปลูกเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมอ่ะ
อืมเนี่ยผมมีอยู่ห้าร่องยาวผมว่า
เอออย่างเงี้ยเขาปล่อยน้ำตรงนี้ลงมาให้อ้อยได้ประจำเลย ถ้าปลูกอ้อยนะหาพันธุ์มาปลูกเลยเพราะน้ำเราดีอยู่ข้างบนมันไหลลง
คือผมขอร้องเขาว่ามันดักตะกอนก็จริงแต่ว่าผมเลยใส่ท่อ ถ้าผมทำโล่ง
เออ
เกิดผมดักน้ำตัวนี้เต็มปุ๊บมันก็จะเข้าสวนไปดูแล้วผมว่า
สามฤดูโชคอนันต์
อ๋อสามฤดู
นี่ละพันธุ์นี่ละ
สามฤดูมันต้องหน่วยใหญ่กว่านี้บ่แม่นบ่
ฮะ
มันลดไว้ปีแรก
เตี้ย
ปีแรกครับ
มันดกหลายพวก
จากแล้วเห็นเก็บมาพุ่นอะ
เดี๋ยวตัดแต่งกิ่ง เนี่ยลุงเวลาตัดตัดตรงนี้ออกด้วยนะครับเนี่ย
เออมันจะแตกดอก
ครับ
เนี่ยตรงเนี้ย
มันจะแตก
ต้องหักตรงนี้ออก
เอายังแบบ
มันจะแตกดอกใหม่
มาหา
หัวอาหารปลา
ก็ก็ก็นี่หลายเหมือนกันครับแต่ตัวนี้เหมือนกัน
ปล่อยลงกี่ตัวเนี่ย บ่อปรับเปลี่ยนพื้นที่โซนนิ่งบายกิแมปเกษตรกรมีอยู่มีกิน ปรับเปลี่ยนเป็นไรนาสวนผสม
มีปรับพยาบาลไหม
ก็มาเฮ็ดนี่ก็ได้กินไปเรื่อยๆก็ได้ขายพร้อมใบตองก็ขายตะไคร้ก็เก็บพริกไปขายจั่งซี้ล่ะปลูกผักช่วงหน้าแล้งว่างหั้นก็ปลูกผัก
มีการเปลี่ยนแปลงหลายเติบหลายหน้าส่วนผสมเนาะ
ถ้าปลูกได้เบิดจั่งกล้วยนี่ใบก็คือขายได้ตลอดมื้อละสองสามร้อยก็ไปขาย
ความพึงพอใจนี่คันคะแนนเต็มสิบนี่เสียหลายมันเลย
ก็ให้ร้อยพู้นแหล้ว
โอ้ขอบคุณหลาย ๆครับขอบคุณหลาย
ดีหลายอยู่ดีหลายอยู่ดี
ๆครับ ขอบคุณหลาย ๆ นี่ได้ยินคำว่า
ได้กินจนว่ากินได้ขายนะคือว่าอุดมสมบูรณ์ดีนะ
ตะกี้เป็นนักสั่นแม่นบอสเออ
ก็เฮ็ดนาได้เที่ยเดียวก็บ่ได้ปานใดราคาข้าวก็ตกต่ำเนาะ
ตอนแรกคือคิดว่าจังไดบ่เสียดายที่หน้าบ่เสียดายเด้ไม่ไม่เริ่มต้นมา
บ่บ่เสียดายนาก็พอได้เฮ็ดนาอยู่สี่สิบกว่าไร่ก็เลยว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดหลายแล้วเฮ็ดลองเบิ่งนะ
จักไรเนี่ย
ทดลองเบิ่งก็ประมาณสองไร่แล้วอะนาอยู่เจ็ดไร่
กาวอาทิตย์เพิ่มอีกบ่ใจนี่
โครงการถ้าอยากเฮ็ดได้ไปเบิดปลูกได้กล้วยไปเบิดจั่งซี้ก็ปลูกข่าปลูกตะไคร้นี่ก็คิดว่าได้ดี
กาวอาทิตย์คันลงทุนเองสิลงทุนได้บ่
บ่ได้แหล้ว มันต้องหลายบาท
โอ้หลายบาทเนาะ
อันนี้ก็คิดเห็นเพิ่นเฮ็ดก็อยากเฮ็ดว่าพอดีมีงบจากเพิ่นมานี่แหละก็เลยได้เฮ็ดพอดีจ้ะ
เลี้ยงหยังแน่อยู่นี่มีหมูมีงัว
มีหมูมีงัวมีแพะมีไก่มีห่านมีเป็ดเตียว
โอ้โธมีสุแนวเออเอออืมพึงพอใจเนาะเฮ็ดจังซี่บัดนี้ชาวบ้านพอเห็นแล้วอยากเฮ็ดนำบ่
ไก่หลายอยู่ แต่คนก็ว่าอยากเฮ็ดจั่งซี้นะ
อยากเฮ็ดจังเฮา
แต่ว่าต่อไปนี้สงสัยคนสิเฮ็ดหลายเพราะว่าราคาข้าวมันตกต่ำจั่งซี้นะ
อันนี้ก็ขายตะไคร้ขายได้สุแนวเนาะ
ขายได้ทุกอย่าง
มือหนึงมือหนึงได้หลายบาทบ่ครับตัวเจ
ก็เอาไปเทื่อละเจ็ดแปดร้อยหรือว่าห้าหกร้อยไปจั่งซี้ล่ะ สองสามวันก็ไปทีหนึ่ง
ไปขายในตลาดขายดีอยุ่นบ่ครับ
เจ้าสองขายข้าวเดียวสองสามชั่วโมง
แต่เวลาสองสามชั่วโมงในเทื่อแปดร้อยอืม
ก็แบบว่าขายส่งขายถูกถูกนะพริกก็กิโลละห้าสิบหกสิบ
แสดงว่ารายได้กับเขามา ตลอดเวลาเนาะ
แต่ว่าอย่างละบ่หลายแต่ว่าเอาอย่างละเล็กละน้อยไปรวมกันเอา
อืมขอบคุณหลาย ๆ ครับเนาะเห็นจังเสียมาดีใจ ผมมากอะมาเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดไปแล้วต่อยอดได้ส่ำใดหรือว่าสิปล่อยโล่งก็เก่าเฮ็ดจังซี่แล้วสิประสบความสำเร็จนี่ตอนหนึงต้องมีน้ำมาเติมน้ำใช้ดีมาเติมแม่นบ่
จ้ะน้ำนี่คือช่วงหั้นคือปิดไว้เลยมันล้นหลายบ่ได้ระบายไปทางนั้นซ้ำเฮ็ด
ค่อยๆเฮ็ดไป
ได้หาปลามาปล่อยไหมพี่
จ้ะ ปล่อยปล่อยกิน
อืม
ตลอดเด้อพวกปลาตะเพียนวางกาจับไปกิน
พอเราทำอย่างนี้ไปแล้วมีชาวบ้านสนใจไหมในฐานะเราเป็นหมอดิน
ก็สนใจครับเดี๋ยวนี้ชาวบ้านผมจะจะทำแบบผมนี่เยอะ
สนใจเยอะไหม ถ้าเราขยายผลต่อไปในอนาคตเนี่ยนอกจากแปลงตรงนี้แล้วเนี่ยอย่างหมอดินเราเข้มแข็งเขาจะขยายผลนะเราไปตีวงรอบเพราะมีวงรอบแล้วขีดนอกวงรอบไปเลย
ผมตั้งใจว่าผมจะทำข้าวอินทรีย์ ตอนนี้รู้สึกจะเอาแบบนี้นะเยอะ
รายได้เป็นไงหมอดินแต่ก่อนเนี่ยปลูกข้าวอย่างเดียวได้เท่าไหร่เปรียบเทียบแล้ว
ก็โอเคนะครับ เอาพุทราผมเจ็ดต้นปีที่แล้วผมขายได้สามพันพุทราสามรสผมอะถ้าสมมุติว่าหว่านข้าวตรงนี้ผมไม่ได้ถึงสามพันหรอกขายข้าวไม่ได้ถึงสามพันเจ็ดต้นครับ
พุทรากี่ต้นนะ
ผมทำชีวภาพครับ ผมไม่ได้ใช้เคมี
เออ
แล้วรายได้ส่วนอื่นล่ะครับ
ส่วนอื่นก็ปลากุ้งฝอย หอยก็ยังไม่เยอะ ผมเห็นของน้องสาวผมเดี๋ยวนี้เขาขึ้นวันละยี่สิบกิโลสิบห้ากิโล
เขาเลี้ยงยังไงเนี่ยลุง
อันนี้เขาเลี้ยงธรรมชาติครับ ปล่อยธรรมชาติแล้วเขาเอาอาหารให้ปลากินแล้วมันเหลือจากปลามันก็ลงไป แต่ผมจะมาทำเป็นกระชังนี่มันเอายากน้องสาวผมอ่ะมันต้องไปงม ผมจะกระชับพื้นที่จะลองดู
อืมเคยทำบัญชีไว้ยังว่ามันแตกต่างกันเท่าไหร่ระหว่างปลูกข้าวกับตัวเนี้ย
ก็ทำครับ
ได้สองสามเท่าไหม
ได้นะครับ เพราะว่าได้ตลอดปีปลาถ้าผมเอาขึ้นขายมันก็ขายได้ตลอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ ทั้งหมดกี่ไร่ที่เขาร่วมโครงการ
ทั้งหมดเลยครับ
สิบหกเลยใช่ไหม
ครับบ่อดักตะกอนมันอยู่ข้างล่างนู่น
แล้วตรงนี้เราก็เป็นนาเราก็มาทำลักษณะหนึ่งให้ไงฮะ
โอโอเคโอเค
ก็รวมไปด้วย